ตุ๊กตาโอคิคุ หรือที่กล่าวขานกันในนาม ตุ๊กตาผีสิงแห่งฮอกไกโด เป็นตำนานตุ๊กตาญี่ปุ่นที่เก่าแก่และน่าขนลุกอีกเรื่องหนึ่งของญี่ปุ่นที่ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก ตำนานตุ๊กตาโอคิคุก็มีอยู่มากมาย แต่ที่มีคนเชื่อมากที่สุดก็ต้องย้อนกลับไปในปี 1918 ชายหนุ่มวัย 17 ปี ได้ซื้อตุ๊กตาเด็กผู้หญิงมาให้น้องสาวชื่อว่าคิคุโกะ ขณะนั้นคิคุโกะมีอายุเพียง 3 ขวบ เมื่อคิคุโกะได้เจอตุ๊กตา เธอก็ตกหลุมรักตุ๊กตาตัวนี้มาก และได้ตั้งชื่อตุ๊กตาตัวนี้ว่าโอคิคุ คิคุโกะรักตุ๊กตาตัวนี้มาก ไม่ว่าเธอจะไปที่ไหน ทำอะไรก็จะพกตุ๊กตาตัวนี้ไปด้วย ไม่ว่าจะกินข้าว หรือแม้กระทั่งที่เธอจะเข้านอน เธอก็มักจะนำตุ๊กตามากอดนอนด้วยในทุกๆคืน แต่เรื่องราวสุดเศร้าก็มาถึง คิคุโกะเริ่มป่วยและได้เสียชีวิตลงตอนอายุยังน้อย แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างที่ไม่สามารถนำตุ๊กตาตัวนี้ลงไปในหลุมศพไปด้วยได้ พ่อแม่ของเธอจึงได้นำตุ๊กตาโอคิคุไปวางที่ข้างๆป้ายวิญญาณของลูกสาว ผ่านไปได้ไม่นาน เรื่องที่น่าประหลาดชวนขนลุกก็เริ่มขึ้น เริ่มมีเสียงแปลกๆในบ้านที่ไม่สามารถหาสาเหตุได้ ไฟฟ้าเริ่มติดๆดับๆ และนอกจากนี้คนในบ้านก็เริ่มสังเกตเห็นถึงความผิดปกติของตุ๊กตาโอคิคุ ตุ๊กตาโอคิคุมีผมที่ยาวมากขึ้น จากเดิมตุ๊กตามีผมประบ่าก็เริ่มยาวขึ้น จนเลยประบ่ามาจนถึงช่วงเอว และในปี 1938 ครอบครัวนี้จำเป็นต้องย้ายจากฮอกไกโดไปที่อื่น แต่ก็ยังเป็นห่วงตุ๊กตาโอคิคุ จึงได้นำตุ๊กตาโอคิคุไปฝากกับพระที่วัดมันเนจิ และบอกความลับเรื่องผมที่สามารถงอกยาวได้ให้พระฟัง ตุ๊กตาโอคิคุจึงได้อาศัยอยู่ที่วัดแห่งนั้นตลอดมา ผมของโอคิคุยาวขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับผมของมนุษย์ที่ตัดแล้วก็สามารถยาวได้ในระยะเวลาไม่นาน และเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง เช่น ผมของโอคิคุยาวขึ้นเร็วกว่าเดิม ปากที่เคยหุบสนิทกลับแย้มยิ้มขึ้นอย่างทีละน้อยๆ นักท่องเที่ยวบางคนก็สังเกตเห็นฟันเด็กทารกด้วยเช่นกัน ปัจจุบันผมของโอคิคุยาวจนถึงหัวเข่า และทางพระภิกษุจึงจะทำพิธีตัดผมให้ก็ต่อเมื่อเธอมาเข้าฝัน ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร